การวัดผลประเมินผล วิชาวิทยาศาสตร์ ตอนที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 20 เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด 1. แสงมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชอย่างไร กอไก่ ช่วยให้รากดูดธาตุอาหารได้ง่ายขึ้น ขอไข่ ช่วยในการสร้างอาหารของพืช คอควาย ช่วยให้พืชหายใจได้สะดวกขึ้น 2. ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช กอไก่ ดิน น้ำ อากาศ ขอไข่ แสง ดิน อุณหภูมิ คอควาย ดิน ลม อุณหภูมิ 3. พืชต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่ออะไร กอไก่ ใช้สำหรับสร้างอาหาร ขอไข่ ช่วยดูดแร่ธาตุ คอควาย ช่วยในการสืบพันธุ์ 4. พืชได้รับแร่ธาตุจากปัจจัยใด กอไก่ อากาศ ขอไข่ ดิน คอควาย แสง 5. ข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่ พืชหายใจเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ขอไข่ พืชหายใจเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น คอควาย พืชหายใจตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน 6. ข้อใดไม่ใช่การดูแลพืช กอไก่ หมั่นพรวนดินเป็นประจำ ขอไข่ รดน้ำวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น คอควาย ใส่ปุ๋ยทุกวันเพื่อให้พืชโตเร็วขึ้น 7. การพรวนดินเป็นประจำทำให้เกิดอะไร กอไก่ ดินร่วนซุย น้ำและอากาศซึมผ่านได้ดี ขอไข่ ดินแข็งตัวจับกันเป็นก้อน คอควาย ดินกลายเป็นโคลน 8. เมล็ดจะงอกได้ต้องได้รับปัจจัยใด กอไก่แสง ขอไข่น้ำ คอควายอากาศ 9. พืชประเภทใดนำมาประกอบอาหารได้ กอไก่ไม้ดอก ขอไข่ไม้ประดับ คอควายพืชสวนครัว 10. ช่วยละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช คือปัจจัยใด กอไก่ น้ำ ขอไข่ อากาศ คอควาย อุณหภูมิ 11. ถ้าพืชมีใบซีด แสดงว่าขาดปัจจัยใด กอไก่ อากาศ ขอไข่ แสง คอควาย อุณหภูมิ 12. การสร้างอาหารเองของพืช เรียกว่าอะไร กอไก่ การสังเคราะห์ด้วยน้ำ ขอไข่ การสังเคราะห์ด้วยแสง คอควาย การสังเคราะห์ด้วยอุณหภูมิ 13. ข้อความใดต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับผักตบชวา กอไก่ พืชน้ำ ขอไข่ ดอกสีแดง คอควาย ลำต้นพองออก 14. ข้อใดเป็นวิธีการดูแลพืช กอไก่ ใช้ยาฆ่าแมลงกำจัดศัตรูพืช ขอไข่ รดน้ำทุกวัน คอควาย ใส่ปุ๋ยวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น 15. ส่วนประกอบใดของพืชที่จะกลายไปเป็นผล กอไก่ใบ ขอไข่เมล็ด คอควาย ดอก 16. ต้นอ่อนคืออะไร กอไก่ พืชต้นเล็กๆที่งอกออกจากใบ ขอไข่ พืชต้นเล็กๆที่งอกออกจากเมล็ด คอควาย พืชต้นเล็กๆที่งอกออกจากลำต้น 17. ดอกมีหน้าที่อะไร กอไก่ ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ ขอไข่ เจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อน คอควาย สืบพันธุ์ 18. ทับทิมมีวัฏจักรชีวิตเหมือนพืชข้อใด กอไก่ ถั่วเขียว ขอไข่ ปรง คอควาย ผักแว่น 19 ข้อใดถูกต้อง กอไก่ ลำต้นเจริญเติบโตไปเป็นผล ขอไข่ ใบอ่อนเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ด คอควาย ดอกสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงเป็นผล 20 ถ้านำเมล็ดไปปลูกในดิน ผลจะเป็นอย่างไร กอไก่ เมล็ดเน่า ขอไข่ เมล็ดนิ่ม คอควาย เมล็ดงอกเป็นต้นใหม่